สวัสดีค่ะคุณลูกค้าร้านลำโพงเครื่องเสียงลำลูกกาคลอง5นะคะ วันนี้แอดมินจะพามาอัปเดตลำโพงเข้าใหม่ วันนี้มีลำโพงเข้าใหม่หลายชุดเหมือนกันค่ะเอามาดูกัน อันดับแรกเราไปดู sub กันก่อนนะคะ sub เข้าหลายตัวเหมือนกันนะคะวันนี้ sub ของเรา ตอนนี้ก็จะเป็น JBL ค่ะ JBL นี่น่าจะ8นิ้วไหมคะ น่าจะ8นิ้ว JBL Modern Shot Modern Shot ตัวนี้ 10 นิ้วค่ะ Modern Shot จะเป็นลายไม้นะคะ เป็นลายไม้ Yamaha อันนี้ Yamaha ก็จะสีดำ ค่ะ10 นิ้วเหมือนกัน ตัวนี้ก็ Yamaha ตัวนี้ก็10 นิ้ว อันนี้ sub ของเราก็จะมี Yamaha JBL Modern Shot Hawk แล้วก็ โซเคนนะคะ อันนี้ sub ของเราก็จะอยู่ประมาณ10 นิ้ว ตัวเล็กก็ จะไม่ค่อยมี ส่วนลำโพงเราอะไรเข้าใหม่นะคะมาดูกัน เป็นชุดใหญ่เลยค่ะก็จะเป็น Infinity ของเราก็จะมี ทรง tower แล้วก็ bookshelf center แล้วก็ sub นะคะ1 2 3 4ครบเซตเลยค่ะใครที่มองหา ไปร้องคาราโอเกะได้เลยนะคะ ครบเซตเลยชุดนี้ส่วน ตัวที่2ก็จะเป็น Modern Shot ค่ะ Modern Shot ของเราก็ครบเหมือนกันนะคะ ก็เมื่อกี้แอดมินถ่าย sub ไปให้ดูแล้วนะคะ Modern Shot ชุดนี้ก็จะมี sub มีลำโพงทรง tower bookshelf แล้วก็ center นะคะ วันนี้แอดมินลืมเปิดหน้ากากให้ดู สภาพสวยค่ะสภาพ 100% ทุกตัวทุกชุดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชุดสีดำ นี่นะคะใครสนใจก็ ทักเฮียมาได้เลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอีกตัวก็คือ เนี่ย Kenwood ค่ะ Kenwood ตัวนี้ดอก10 นิ้วนะคะ Kenwood เข้าใหม่คู่ที่แล้ว2คู่ที่แล้วไปหมดแล้วค่ะ Kenwood ตัวนี้ สวย ลำโพงก็ดอกใหญ่ ไม่ค่อยชัด ดูตัวนี้ดูค่ะ นี่เลย เสียงเทียบเท่ากับโบ๊ทเลยค่ะ เสียงเทียบเท่ากับโบ๊ทเลย สนใจทักมาหาเฮียได้นะคะ ส่วนลำโพงที่ของเรายังมีอยู่ณตอนนี้ก็ หลักๆก็ ลาฟาเดล ลาฟาเดลตัวนี้ ทรง tower ของเราสวยๆ ที่แอดมินลงคลิปให้ดูเมื่อรอบที่แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น B&W B&W โบ๊ท B&W เรามีหลายรุ่นนะคะ สามตัวนี้รุ่นไหนบ้างมาดูกันค่ะ DM 601 DM 601 S3 แล้วก็685ค่ะสามตัวนี้นะคะ ตัวที่ตั้งอยู่กับพื้นทรง tower ก็จะเป็นยี่ห้อคีป กับ Modern Shot Modern Shot นะคะ นี่เลยก็จะเป็น JBL Acoustic นี่ center เรา มียี่ห้ออะไรบ้าง อันนี้ ไม่ค่อยชัด คลิป น่าจะคลิปไหมคะ คลิปนะ คลิป มิชชั่น ไม่ใช่ ส่วนลำโพงที่เป็นทรง tower ที่ตัวข้างล่างนี่จะเป็น JBL นะคะ JBL Infinity นี่ก็จะเป็น Yamaha JBL อันนี้เครื่องเล่นของเราเข้าใหม่ตัวนี้ เล่นได้หมดเลยนะคะ สเตอริโอ FM AM คลื่นชัดแจ๋วเลยค่ะ ตัวนี้ CD ก็ได้ ได้ไหม ไม่ได้ ตัวนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ร้านเราอยู่ลำลูกกาคลอง5นะคะ อยู่ติดกับอยู่เลยบิ๊กซีมาประมาณ300เมตร ร้านเราจะอยู่ติดกับหมู่บ้านวราบดินทร์เลยค่ะ พอเจอหมู่บ้านวราบดินทร์ก็ร้านของเราอยู่ตรงครัวย่าเนยนะคะ หรือไม่ก็ทักมาถามรายละเอียดหรือว่าสอบถามเฮียได้ค่ะที่ 0897806126 นะคะ ร้านเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ 10 โมงถึง 6 โมงเย็นนะคะ ร้านเราไม่มีวันหยุดค่ะ สินค้าเพิ่งเข้ามาวันนี้นะคะ ลูกค้าที่ มองหาซับมองหาลำโพงเป็นชุดใหญ่ ติดต่อมาได้เลยนะคะที่ 0897806126 มาเทสฟังเสียงมาทดลองฟังเสียงได้ค่ะที่ร้านของเราเลยนะคะ ส่วนลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถที่จะมาที่ร้านเราได้ก็ ทักไลน์คุยกับเฮียให้เฮียลองเสียงให้ฟังได้นะคะ ร้านเราส่งให้ได้ทุกวันค่ะ ก็จะเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียง
Hello. Abuke, aku tak sore ya bo ta ito. Apa yang kita saya tak tipu di sini bo. Ipoki. Puede ser.
นี่นะคะ ก็จะมีเสียงเด็กน้อยแทรกมาหน่อยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็จะอัปเดตให้ลูกค้าดูเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวยังไงแอดมินจะอัปเดตให้ลูกค้าดู
Four, five, six.
อีกทีนะคะว่า ลำโพงของเรามีอะไรเข้ามาใหม่บ้างนะคะ
คนต่อยนะครับ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ